กินแกงผักขี้เหล็กใส่หนังวัวนำกันเด้อครับพี่น้องครับพร้อมเห็ดขอนขาวครับพี่น้องเบ้อคักแน่ครับพี่น้องผักขี้เหล็กก็เก็บบอกเฮาล่ะที่นี่ล่ะพี่น้องครับ อืม อืมนัวพี่น้องครับ
อืม
อืม
อืมเต็มตัวนี้
มาครับพี่น้องครับวันนี้แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์โคครับพี่น้องบัวลงไปบุ้ยหนังเน้นๆครับพี่น้อง พร้อมเห็ดขอนขาวพร้อมพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสู้ขู่สุคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุ๊ผักจ้ะ
มาแล้วครับพี่น้องครับวันนี้เสียงแก้วๆครับตามซื้อออนไลน์ครับพี่น้องวันนี้ไข่แน่แล้วไข่แน่แล้วพี่น้องครับมากินแกงผักขี้เหล็กใส่หนังวัวนำกันเด้อครับพี่น้องครับพร้อมเห็ดขอนขาวครับพี่น้องเบ้อคักแน่ครับพี่น้องผักขี้เหล็กก็เก็บบอกเฮาล่ะที่นี่ล่ะพี่น้องครับ
เก็บอยู่นี่หมดซุอย่าง
เห็ดขอนขาวของผู้ใดก็ของ
ของน้องเกด
ของน้องเกดครับพี่น้องได้กินคือเก่าครับฝังดินไว้ครับพี่น้องว่าสิว่ามันสิเสือสิบ่เดิมยังเดินขึ้นมาเรื่อยๆอยู่พี่น้องครับ
มันยังขึ้นมา
นะ
เทละ
เทละเทละก้อนสองก้อนครับพอได้ป่นพอได้แก้วครับพี่น้องครับ
ก้อนสองก้อน พอได้อยู่
พอได้อยู่ได้กินมาพี่น้องมากินแกงมากินเล่นน้ำกันครับ หมองไรท่านกินข้าวกินน้ำหาผ้าขาวว่าปลากินน้ำกันเด้อพ่อแม่สุปูสุกดครับมาเนี่ย
ก่อน ผักขี้เหล็กก็เก็บอยู่ต้นของเราเนี่ย
เอามาปลูกง่ายไว้ครับพี่น้องได้กินไว้ครับมันผักขี้เหล็กนี่แหละพี่น้องครับ มาพี่น้องมา แซ่บๆมันครับนะเพียหนังโอ้โห
มื้อนี้บ่ใส่ผักขาพี่น้อง
กันนะ จาน อือหือ
ตอนไหน
อืมนัวพี่น้องครับ กินหนังยำกรุบๆไปพี่น้องครับ
อืม
อืม
อืมเต็มตัวนี้
โอ้ แบบตอนหนังพี่น้องครับ หอมผักอีตู
เฮ็ดก็ยำลุกคุบ
หนักปุ๊บปุ๊บเอง
แต่ต้นผักขี้เหล็กเขา
ปักเตือนของเขาเองครับ ง่ายน้ำกับบ้าน
ใส่อั่น กระชายนำจักหน่อยหอม
อืม ครับ สุดยอดเลยพี่น้องครับ ติดขมลำจังหน่อยคักปานยัง โอ้ สังบกสังพี่น้องครับ ยำดึงตังตังนี่เห็ดขอนขาว
มันมีอันหนึ่งอันมันออกก่อนหมู่
นี่ยำดี ยำจะซึ้งจะซึ้งก็จะใส่ผ้าลงสีเนาะ กลาง โอ้ แซ่บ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 พี่น้องเลย ลวกกับปลอดสารพิษ ไม่ได้ฉีดยาตั้งเมื่อเกิดพุ่น เขาดูเนี่ย
ไม่ ไม่ได้ฉีดอิหยังจ้าแนวพี่น้อง
ไปอยู่ที่แรกวันที่บ่ได้กินพี่น้อง
ฮอร์โมนฮอร์โมน <coughs> อิหยังก็บ่ได้ฉีดเลย
ก็บ่ได้ฉีด ปลูกตามสถากรรมแล้ว
ยาทากรรม ปล่อยไว้ เพียก็ เพียก็เต็มอยู่หั่นบ่เพราะว่าฉีดหยัง บ่ได้เอาหยังฉีด ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ
เลยกินเสย ยกซ้ำพี่น้อง
บ่ได้บำรุงอิหยังจัก แนว
หนังนุ่มๆพี่น้อง
ฝนตกบ่น้อพี่น้องบ้านพี่น้อง ผมว่านี่ก็ครึ้มหมดมื้อหมดวัน
ลิ้นมาคราวหนึ่งเศร้าสับ รุ่นอยู่
ห้องสี่สาม
ย่านจืดอยู่พี่น้องเอ้ย ตกให้ง่ายป่ะ ที่เราได้หาล่ำจ้ะ ได้กินข้าวบ่พี่น้องเอ้ย หม่องมีน้ำก็มีหม่องบ่มีก็บ่มี
ไม่สั่นค่ะ ไม่ตัวเมี่ยง
ตกทำไปหน้า เน้องเห็ดออกมาทางพนมไพรพี่น้องเอ้ย
อืมโทรไปถามพ่อใหญ่หนู
นูขายไอติม
ดอกเห็ดนี่ ตุ๊ปู
อืมเอาเงี้ยครับลอง เกลือของเขาเองครับ ที่ตายแล้วว่าตายแล้วครับว่างแรง ฝืนขึ้นมาเป็นหน่วยเสยอืม อืมเอาที่สอง
ใหญ่คนได้กินไหม
มา
มันเป็นเพียเมื่อต้น เขาก็สิยัง ปล่อยมันแหละ
บ่ตาย
จนว่ามันขี้คัน เป็นเพียมันเศร้าเอง ฝนลงมาเสอะใบไม้ขึ้นมา งามกว่าเขา
ตื่นมาเลยบ่
<laughs> นางอ่ะ
มันต้องอ่า หนัง มันจะปลูกด้วยพี่น้องครับผักขี้เหล็ก ครับ ง่ายไปครับ
มันเป็นน้ำ ผู้แจงดอก
ดินบ้าง เอา อยู่บ้านครับ
แซ่บนะ
บอกเรียกว่ามันใหญ่ไปพุ่นเด้อ มันจักเดียนฮะ
เออมันแซ่บนะ
เอาได้กิน ที่ตัวหัวพี่น้องเขาเหรอ
มันต้องมันสูงกว่านี้เนาะ เด็ดลงไปเรื่อยๆ
ซื้อมาต้นสิบบาทต้นหนึ่งไม่ใช่สามต้นที่ต้น
ไม่อยากหรอก
มาเบะแจกออก ได้ หกเจ็ดต้นกินบ่หมดเลยพี่น้องครับ
สิบสองต้น
เจ้า แสดงว่าบ่ได้นับ
บ่นับแล้วเพราะว่าเจ้าบ่ได้ปลูก
อืม
ตายมันสองต้น ไม่ใช่
ตายบ่บ่ตายหรอ
ตาย สองต้นสามผู้ปลูก
ไอ้น้ำพอออกมาต้นหนึ่งมาปลูกแทนเดี๋ยว ไงเสย
ทำได้ไง ผักหวานเหลืออยู่ต้นหนึ่งสิรอดบ่
อืมเดี๋ยวเหมือนผักขา
ผักหวาน
เจ้ อืมสร้างเป็นสองส่วน
อิหยัง
ขวาน
อยู่ไส
พอนี่ดิพี่แกน
เออก็นั่นมันเหลือ
มันคือนั่นไงเถอะบุ
ต้องมีพี่เลี้ยงเลย ผักหวาน
อื้อหือ เอามาฝรั่งกำลังแตกหนอพี่น้องเอ้ย ถือฝน มันตกแห้งมันสิเกิดดีครับ
เฮ็ดก็กรุบๆดีดี
แม่นกันรุ่นปล่อยมันแก่แล้วก็ยังมาแกง มันหย่ำทึงทึงทึง
แก้วเกิน อืม
อืม ครับ ตอนหนังส่วนเอาตอนหนัง อืมวางสอดมาเลยพี่น้อง อืม เหมือนใจเนาะ
แซ่บบ่
หน่อยปานนี้ยังมาถามผม ขอปากว่าท่านเดียใจอยู่ อืมขอกันให้ควันขาว
ตอนแรกว่ามันสิสุกนะ อะไรบ่สุก แต่ว่าเอาแกงใส่
หนังก็นิ่มๆได้หรอ
เข้ากันอยู่เด้อ
มันเป็นหนังต้มครับมันเป็นหนังมันเป็นหนังทุบเลย
เพราะว่า เพราะว่ามันสิเข้ากันแต่กับหน่อไม้นะเห็ดขอนขาว
ว้า แกงผักขี้เหล็กนี่เข้ากันครับ เออ จังบักจังพี่น้องเอ้ย ไม่ลืมกินทั่วแหละ
ว่ากับหวานดี
เอาจากนั้นก็ขอขอบคุณกับพูดนะครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักมันนี่พาพี่พ่อน้องครับแกงผักขี้เหล็กใส่หนังใส่เห็ดขอนขาวพร้อมเอ้ย สัมผัสด้วยตัวนี้ครับพี่พ่ออีแม่อย่างอื่นนี่อายสู่ผู้ส่วนครับแซ่บบ่แซ่บก็โทษเจ้าของแกงเวลาพี่น้องครับ <laughs> จะบ่ได้ว่าผู้ใดอ่ะคลิปนี้ไปซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อืม